สบายดี
สบายด
สบายดีและสวัสดีพี่น้อง FC ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้น้องโตเกียวก็ได้ของฝากจากแม่นงรักเนาะพี่น้องสองกล่องบากใหญ่ๆเลย น้องโตเกียวก็ยังบ่ฮู้เนาะว่าข้างในสิมีหยังแน่สิมีหยังแน่ก็มาเบิ่งมาส้มนำกันเลยเนาะมาเลยลงมือเปิดกันเลย กล่องใหญ่จักว่าสิเป็นหยังเด้เนาะแม่เนาะ
เออไข่เบิ้ง <laughs>
ลุ้นอยู่บ่แม่
โยแม่ก็ลุ้นอยู่นี่แหละ
โอ้อีหยังน้อเปิดออกมาแม่นปฏิทินปีใหม่แม่
อืมอืม
ปฏิทินปี2022 นี่แหละ
อื
<laughs>
มพอดีแล้วเราก็ห้อยไว้เบิ่ง
เนาะขอเบิ่ง
ตัวนั้นเบิดละ2021เนาะ
ปีที่แล้วนะเรายังบ่มีปฏิทินเบิ่งเลยพี่น้องปีนี้แหละได้ปฏิทินแล้ว
อืม
เอาแม่
อืม
<laughs> พี่น้อง แม่ขนมอันนี้นี่เป็นอันถั่วกวนเนาะอันนี้นะเป็นตาสิแซ่บ
อืมอืมอ
ป้าเป็นตาแซ่บขนาดืเลยพี่น้องนี่
มเป็นตาแซ่บเลยเหลืองามแท้
เหลืองเป็นตาแซ่บขนาดเลย
อืม
แม่เป็นตาแซ่บอะลี
อืม อืม
โตมาก็สิเป็นอันนี้อีหยังน้ออันนี้ ข้าวกล้องงอก อัน เป็นเครื่องดื่มแบบคล้ายๆอัน นมถั่วเหลืองตอนนั้นแหละแม่นี่วางชงกินนะวางแม่น้องรักเพิ่นืฝากมาให้นะแม่
อ ม อืม
อันนี้ก็นะ
อันนี้ก็ส่งกิน
คล้ายๆน้ำเต้าหู้
เออส่งกินเนาะ
เป็นข้าวกล้องงอก
อืม
ชงกิน ต่อมาก็โอ้เป็นข้าวกล้องงอกคือเก่าแม่
เออเออๆๆ
คือแบบซองเมื่อกี้นี่แหละพี่น้องนี่
โอ
เพิ่นให้สองซอ้งเลยเพิ่นเห็น
ชงน้ำ ชงน้ำกินเนาะลุงเนาะเออโอ้สองกล่องเลยโอ้ย
ซองน้ำร้อนกินอันนี้ค่ะแม่ สองซองเลย
เออ สองซองเลย
ต่อมา เป็น อัลมอนด์เคลือบช็อกโกแลตป้าอันนี้จะแซ่บอีกแล้ว อันนี้นี่แม่เป็นเม็ดอัลมอนด์
อืม โอ๊ย
คล้ายๆเม็ดอัน แพงได้แม่เม็ดอันนี้ค่ะเขาเฮ็ดขายเคลือบช็อกโกแลตเป็นตาแซ่บขนาดเลย
อืม อาโตเกียวโตโน่งก็จะได้กินแล้วบาดนี้
<laughs>
โตเกียวโตโน่งโตชุกจะได้กินแล้วบาดนี้มีแต่แนวแซ่บๆ
ต่อมาเป็นเม็ดผักแม่ในผักป้า
อืม
มีเม็ดมะละกอพันธุ์ฮอตแลนด์แล้วก็มี ดอกหางนกยูงสีส้ม
อืม
แล้วก็มีดอกหางนกยูงสีชมพู โอ้ พี่น้อง
มีผักหอมป้อมอีก
หลายขนาดเลย
แม่นบ่ลูกผักหอมป้อมอีก
บ่แม่นหรือว่าแม่น
แม่นผักหอมป้อมหั่นล่ะ
เบิ่งเราแกะเบิ่งข้างในก่อนเนาะป้ามีแต่ในผักงามๆเลยแบบเรายังบ่เคยปลูกแม่
เออบ่เคยปลูกได้อันนี้ค่ะ
ป้าอันนี้ในแบบในผักหอมป้อมนะแม่เนาะ
เออในหอมป้อมน้อยนี่คักแล้วนี่
ป้อนี่นะ
หอมได้นี่
น้องโตเกียวมักมะละกอฮอลแลนด์นี่พี่น้อง
โอ
มันสิเป็นเนื้อ้สีส้มแม่
จาดจาดจาดเนาะเออจาดรถบาดนี่
มะละกอฮอลแลนด์น่ะ ป้าคักขนาดเลยพี่น้อง
อืม
ได้หลายแนวเลยแล้วก็เพิ่นเอาอัน มักแตงให้อีกแม่
อืม
พี่น้องนี่
มักแตงอันนี้เป็นดกแล้วมักแตงอันนี้ค่ะ
ดกนำแม่เนาะมักแตงอันนี้เนาะ
เออเออ
คือมักแตงน้อยๆหั้นเนาะ
เออ
เออแฮ่งเป็นหลาย เราสิเอามาปลูกเนาะพี่น้องเราสิมาขยายพันธุ์ต่อ อันนี้เรานี่ยังบ่เคยปลูกอันนี้นี่อันดอกหางนกยูงสีชมพูเป็นแนวใด
อืม เออเบิ่งหาดู เป็นมากได้นี่เนาะ
มักแปบบ่แม่คือมักแปบบ้านเราบ่
บ่แม่น
เด้มีสองอย่างนะอันนั้นเป็นดอกสีชมพูอันนี้
อืม ปลูกลองเบิ่งที่เราบ่เคยปลูกเออ
เนาะ อันนี้เป็นดอกสีส้มเพิ่นว่า
โอ้
คล้ายๆกัน
เออๆ ปลูกลองๆเบิ่งเราบ่เคยปลูกนี่
โอ้มีสีเหลืองอีกดอกหางนกยูงสีเหลือง
อืม
สีเหลือง สีชมพู สีส้ม โอ้สิเป็นแนวใดน้อเนาะแม่เนาะ
เออปลูกเบิ่งซะก่อน
ลองปลูกเบิ่ง อันนี้ใส่ถุงนี้ไว้นี่ แล้วอันนี้อันมะละกอหยังอันนี้
อื ม
ฮอตแลนด์เอออันนี้แม่ใส่เอาจับแล้วตัวนี้
อืม ปลูกลองเบิ่งแหล้วบ่เคยปลูก
ป๊า ได้หลายอย่างหลายแนวเนาะพี่น้องเนาะแนวผัก น้องโตเกียวดีใจได้เบี้ยบักหุ่งเนาะ ดีใจ
อืมก็ดีใจได้เบิดหั้นแหล้วดีใจคุอัน
<laughs>
เออ โอ๊ยเครื่องปลูกก็แนวบ่เคยปลูก แต่ทุกอย่าง
ต่อมา จักอย่างเอาไว้เสร็จแล้ว <laughs> ต่อมาก็สิเป็นซอสถั่วเหลือง ซอสปรุงรส น้ำซอสปรุงรสฝาเขียว ซอสถั่วเหลืองนั่นแหละพี่น้องนี่
อื
แม่ใส่ข้าวผัดแซ่บได้ซอสอันนี้นะ
ม โอ้เออๆเออใส่ข้าวผัดเนาะนี่เนาะคักแล้วนี่
เออใส่ข้าวผัดแซ่บใส่แบบผัดกะเพราใส่ข้าวผัดใส่อัน
อืมใส่ผัดเนาะอืม
แซ่บประเภทผัดหั้นนะแม่
อืม
โอ้มีทิชชู่อีกแม่
อื
ทิชชู่
ม
<laughs>
<chuckles> สู้
ต่อมาก็เป็นอิหยังน้อป๊าแม่
อิหยัง
<laughs> มีถ้วยนำ
โอ
ตัวแพงขนาดเลยพี่น้อง
้ถ้วย เออๆๆอืม
เป็นถ้วยแบบ
ความงาม
ถ้วยแจ่วหั้นนะพี่น้องแบบถ้วยน้อยๆพอดีใส่น้ำจิ้มหั้นนะอ้าตาแพงขนาด แกะเบิ่งบ่แม่แกะเบิ่งก็เนาะข้างในเป็นลายแนวใด
เออ
เป็นตาแพงอีหลี ป๊า เพิ่นก็ฝากฮอดถ้วยให้เราพี่น้องป๊า <laughs> แม่เป็นแบบ
งามๆเนาะ
ลายหางนกยูงลายนก้ยูงเนาะพี่น้องโอ้
โอ เอองาม
ป๊างามเป็นตาแพงคักอีหลีพี่น้องนี่
เออตะปุตะปอกอยู่
เนาะ
เออ
ป๊าดโต มาสิมัดไว้ก่อนวันนี้ กระเพงค่ะเขาได้ถ้วยอันใส่แจ่วแล้วบัดนี้เนาะแม่
อืม
ฮะ
ได้แล้วบัดโอ้ยงามเด้
ต่อมาก็สิเป็นป้าแม่เพ่งไปตะแพง
เนี่ย อ
โถดอืกไม้
มอืมอืม
<laughs> โถนี่เราสามารถแบบกาในพักก่อนแล้วจะไปปลูกก็ได้เลยแม่โถดอกไม้อันนี้
อืม อืม
ป้าคักไปตะแพงขนาดเลยพี่น้อง
อืมงามเลยดิ
เป็นตะแพงขนาดเลยเนาะ เอามากาเบียร์ไม้ตัวนี้แห้งคักแม่ตัวนี้แม่
อืม
เป็นแบบเหลี่ยมๆคักเลยนี่ทุกคนนี่
อืม
ป้าปลูก สามสิปลูกแบบนี้เนาะแม่เนาะ
โอ้ย
นี่
ปลูกแล้วมีแต่ตัวงามๆ
งามเนาะเป็นสีน้ำตาล
อืม
คักขนาดเลย <laughs> ต่อมาเป็นอีหยังเนาะ โอ้เป็นปลากระป๋องซีเล็กแม่
อื
ปลากระป๋องซีเล็ก
มอืม
บ่แม่นสามแม่ครัวบ่เนาะ ออกใหม่เนาะน้องเนาะตัวนี้เนาะ โรซ่าบ่แม่นสามแม่ครัวแม่ตัวนี้ตัวนี้ก็แซ่บเลยพี่น้องที่เพิ่นนั้นเคย้ฝากมาให้เนาะ
โอ เออ เออแซ่บแล้วตัวนี้กะ
ต่อมาเป็นอะไรเอ่ยโอ้ เป็นเสื้อได้แม่
อืมเป็ดเสื้ออันนี้นะ
เป็นเสื้อ แบบ เสื้อคอปกนะพี่น้อง เสื้อคอปกเนาะเดี๋ยวเราสิแกะเบิ่งก่อน เป็นเสื้อคอปก โอ้ <laughs> แม่
อืม
สาวซุกใส่จังว่าพอดีเนาะนี่เนาะ
เออเออเออ
เป็นแบบตัวน้อยๆนะพี่น้องนี่
เออ
สาวซุกมักสีชมพูเนาะแม่ <laughs> เอาแม่จะไว้
เออ อืม
โอ้ตัวนี้เหมาะกับแม่ได้นี่ตัวนี้นี่ แม่ใส่คือได้นี่ตัวนี้แม่นี่เจ้านี่ เป็นคอแบบนี้นี่งามได้ค่ะแม่
อืมอืมอืมงามมัน
ต่อมาก็สิเป็น ไปมาแล้วแม่สาย โอ้เสื้อสีนี้ก็งามเนาะน้องน้อยเนาะ เป็นสีแบบ สีฟ้าๆนะ
อืม
งามงาม มีหลายโตเลยเนาะทุกคน ว้าตัวนี้เป็นสีแบบบานเย็นเลยแม่นี่
อืม
สีบานเย็นเลยงามขนาดตัวนี้
ตัวเกียวตัวชุกนุ่งคือแล้วนี่
ข้างหลังแบบมีไฮไลท์อันนี้อีก <laughs> มีแบบคล้ายๆแบบสบายเลยแม่
เออ เออ เออ
งามได้ตัวนี้
เอองามตัวนี้ก็งาม
<laughs> อ่ะ ตัวนี้ก็เป็นเสื้อแบบลายอะนะ โอ้ งามๆนี่พี่น้องนี่
อืม
ลายแบบคล้ายๆลายหินอ่อนนะ ต่อมาก็เป็นตัวนี้เลย โอ้ <laughs> หน่งน้อยเด้อตัวนี้
<chuckles>
ลายสก๊อต จะว่าหน่งน้อยหน่งคือเด้อตัวนี้
ลูกชุบลูกชุบก็นุ่งคือเจ้าก็นุ่งคือ
<laughs> เนาะ เฮาก็นุ่งคือเนาะตัวนี้
เออคือ
เออ งามแล้วนี่แม่
อืมงามแหละ
มีตัวงามเลย
อืม
มาต่อมาเลย ต่อมาเป็นอันนี้ ทุกคนป้าสีสันแบบจวดจ้าดขนาดแบบงามเนาะแม่เนาะ
อืม
หลายสีขนาดเลย เดี๋ยวสิเปิดเบิ่งข้างในเด้อ สิมีเสื้อแบบใดเนาะ คือลายงามแท้ เป็นตัวนี้ มีแต่ตัวแบบสีชมพูน่ารักน่ารักเลยทุกคน นี่ มีแต่ตัวแบบนี่น้อยนะพี่น้องนี่ <laughs> น่ารักขนาดเลยแม่ตัวนี้แบบ เพิ่นว่าถุงนี้เป็นเครื่องเด็กน้อยเนาะทุกคน อันคือตัวนี้ก็เป็นตะแพงตะแพงเนาะแม่เนาะเป็นเสื้อเด็กน้อยตัวนี้นะทุกคน
อืม
เพิ่นว่า
เออเออ
เครื่องเด็กน้อยแหละเอาไปแจกเนาะพี่น้องน้องโตเกียวก็สิเอาไปแจกให้เด็กน้อยแถวบ้านเนาะ ตัวนี้นะเป็นเบิดถุงนี้เลยเนาะทุกคนนี่ เขาสิเอาไว้ไปแจก มีแต่ตัวเป็นตะแพงเนาะเอาไปแจกกับพี่น้อง ต่อมาเลยจ้า เป็นอะไรเอ่ย อย่างเนาะ มีแบบถุงห่ออยู่แม่ คืออย่างเนาะคือเบาๆ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย บ่วงบ่ หรือว่าอีหยังเนาะ โอ้ยลุ้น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  อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย <laughs> หลายชั้นขนาดเลย โอ้ยแม่เป็นอันนี้
เออ
แบบหอยประดับ
เออเออ
หอยแบบมันนี่นะทุกคนคักขนาดเลย
เออ
แบบมันมีเสียงแบบนี้นะแม่
เออ
ป้าเป็นตาแพงขนาดเลย
เออ
หอยใส่แบบ
คักเนาะ
หอยใส่เฮือนนะแม่
อืม
ป้างามงามเนาะเป็นตาแพงเนาะแม่เนาะ
เออ
โอ้คิดว่าอีหยังเบาๆโอ้ยังมีอีกตัวหนึ่งแม่
อืม
ยังมีอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ป้าตัวนี้ก็เป็นตาแพงอีกสีฟ้า แบบเป็นสีแบบก๊อกแบบนี้เลย <laughs> เป็นตาแพงอ้าแม่อันนี้เป็นตัวผู้ชายได
เออเออ บ่
อันนั้นตัวผู้หญิง
โต
หอยแบบ ป้าตาแพงขนาดเลยทุกคน
เออ เออ
<laughs>
บ่เห็นจักเทื่อได้แม่นี่คำอยู่พี่มันบ่ได้มีได้
บ่มีนะแม่เนาะ
บ่มีอยู่ทาง
ส่วนหลายบ่มี
เออโอ้ยคักเนาะลูก เออ
ป้างามเลยแม่เนาะ
เออเออ
แบบฟังเสียงอะนะ
ห่อไว้จะเอาขึ้นห้อย
เวลาลมมาอะนะ
อืม
เนาะ คักๆเลยค่ะ เพิ่นกะน้อยเนาะ <laughs>
โอ้ยเพิ่นก็ว่า
สั่งซื้อ
มีแต่ซอกซื้อแล้วโตเกียวมัก โตเกียวก็มักเลย
<laughs> ป้ายังมีอีกเลยแม่
แม่ก็บ่เคยเห็น เออเบิ่งหั่น
ป้าเห็นเป็นตาแพงตัวนี้นะ เดี๋ยวหาเปิดจะเปิดทางไหนเนาะ
เป็นจอก
เป็นจอกพี่น้องตาแพงขนาดเลยแม่
เอ อๆๆจอกกินน้ำร้อน
จอกกินน้ำร้อนแบบกินน้ำชากินกาแฟอะไรแม่ป้าตาแพงขนาดเลย
โอ้ยผู้ดีเป็นตาแพงเนาะเออ อืมเออๆๆ
ตัวนี้ก็เป็นลายอันนี้
เฮ้ยคักตะปุตะปอกอยู่
แบบผู้ดีนะพี่น้องป้าสี่ใบสี่คน <laughs> มีแต่ลายแบบเป็นตาแพงตาแพงเลยจอกแบบผู้ดีแบบจิบกาแฟนะพี่น้องนี่
โอ้ยจอกกินน้ำร้อนคักเลย อืม เออเออๆ
ตาแพงขนาดเลย
พอดีจอกกินน้ำร้อนแต่เฮาแล้วนี่
ทำไมเนาะ
เออต้มน้ำร้อนกินคุมื้อเด้ซะ
ตัวนี้ลายสีเขียวตัวนี้ งามงามเลยตัว มีแต่แนวเป็นตาแพง เดี๋ยวใส่ถุงไว้ก่อน เพิ่นก็ห่ออย่างดีเลยเนาะแม่เนาะ
อืมก็บ่ฮ้อก็แตกแล้ว
มาแต่จังหวัดตากเพิ่นก็ห่อแบบห่อฟิล์มอันนี้นะเพื่อแบบบ่ให้แตกค่ะแม่
อืม ห่อแบบรับประกันบ่แตก
บ่แตกเสียเนาะ
โยนเจ้าโยนขึ้นรถก็บ่แตกห่อคักแน่
ต่อมาเลยป้าแม่
หือ
มาม่าหมูสับ <laughs>
อื ม <chuckles> จักมันหยังแล้วโตเกียวโตโน่นี่
เพิ่นฝากมาม่าให้อีกแล้วพี่น้องดีใจขนาดเลยเนาะ
<chuckles>
คือแบบเวลา ยามแลงๆบางเทื่อเฮาบ่แบบบ่มีแนวกินหยังเฮาก็ต้มหมี่พี่น้องคืออยู่บ้านเฮานี่แหละเนาะเฮาก็ได้หมี่มาแล้วเฮาได้ต้มหมี่แล้ววันนี้
โอ้ย ลูกเพิ่นลูกโตเกียวไปแฮ่งมักกินหมี่เนาะ <chuckles>
คือ บางมื้อเนาะเฮาบ่มีหมี่เฮาก็ หม่องมะขามพี่น้องหม่องมะขามมีในต้นนั่นแหละเฮาเอามาแล้วก็
โอ้ย
ไว้หม่องกินเนาะแม่เนาะ
แม่น้องรัก
บัดนี้มีหมี่แล้วเฮาได้ต้มหมี่แล้วอันนี้
แม่น้องรักหูใจโตเกียวโตเกียวพัดมักหมี่โอ้ย
มาม่าหมูสับ <laughs>
มักมาม่า หูใจลูกสาวเพิ่นมักในนี้เนาะแม่น้องรักนี่ <chuckles>
ต่อมาอันนี้เลย อันนี้เลยเป็นตาแซ่บขนาดเลย
มีแต่แนวความชอบลูกเพิ่นเลย
แม่ขนมอันนี้แซ่บๆเลยนี่
ฮะ อื
ป้ากลิ่นใบเตยพี่น้องนี่
ม เจ้าได้กินจักเทื่อแล้ว
เขาเคยกินอันจักรสหยังรสช็อกโกแลตพี่น้องตัวนี้นะน้องโตเกียวเคยกิน แต่ว่าตัวนี้นะรสครีม
อื ม อืม
เป็นแต่รสนมตัวนี้เนาะ ยังบ่เคยกินตัวนี้กับรสใบเตยก็ยังบ่เคยกินเนาะป้าตัวนี้ใบเตยนี่เป็นตาสิแซ่บเนาะตัวนี้ก็รสนมยังบ่เคยกิน
อืม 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 จักมันหยังละโตเกียวมื้อนี้
ป้าโต สิได้กินมื้อนี้แล้ว
<chuckles> แค่จนแห้งอยู่ยิ้ม <chuckles> โตเกียวดีใจ <chuckles> แม่ก็ดีใจนำโตเกียวเด
มีแต่แนว้เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
เออ เออ
ต่อมาเป็นกาแฟ กาแฟ บด คั่วบดละเอียด เนสกาแฟเนาะพี่น้องนี่ น้ำตาลทราย 0% บ่ เออแบบกาแฟบ่มีน้ำตาลนะนี่ค่ะ
โอ้เออ
เออ เจ้ากินได้อันนี้ค่ะ
เออแม่ก็กินได้แล้วซั้น
บ่เคยเห็นจักเทื่อกาแฟแบบนี้แหมน้ำตาลทราย 0% ว่ะ
อืมบ่เคยบ่เคยบ่มี
เนาะ
เราก็หาเห็นนี่แหละเราบ่มี
เออกาแฟบ่มีน้ำตาลก็มีเนาะทุกคนน้องโตเกียวก็บ่เคยรู้มาก่อน
โอ้ยกินได้แล้วบาดนี้เออ อืม
แบบกาแฟสำเร็จรูปส่วนหลายแบบมันสิมีน้ำตาลน่ะนะ แต่ตัวนี้บ่มีเนาะหาก็เคยเห็น ต่อมาก็สิเป็น เคยเห็นแต่ในโฆษณาทีวีแม่อันนี้นี่
อืมเออ
กาแฟอีหยังเนาะอันมอคโคนาแม่นบ่น้องภาษาอังกฤษอีนะมอคโคนาบ่โอ้มอคโคนาทีโอเดี๋ยวๆเขาเขียนภาษาไทยทางหลังเนาะกาแฟนี่ก็เห็นแต่ในโฆษณาพี่น้องมื้อนี้แหละได้เห็นตัวจริงแล้วเนาะเป็นแบบนี้ป้าเตอรสชาติสิเป็นอันใดเด้เนาะเดี๋ยวสิลองซีมเบิ่งเนาะทุกคนเอาแม่ <laughs> ต่อมาก็สิเป็นอันนี้เลยแม่เอียงน้ำเอียงอันนี้
น้ำหมากไม้หั้นแหล้ว
น้ำหมักไหมน้ำเอียงเนาะเดี๋ยวลองอ่านเบิ่งก่อนเนาะน้ำผักผสมน้ำผลไม้และใยอาหารรวม 100% แม่
โอ้ยโตเกียวจะเป็นจักแม่งละโตเกียวตัวน้องตัวชุกเนี่ยเออ
น้ำอันนี้ เป็นตาแซวขนาดเลยเป็นตาแซวขนาดเลย
เออ
เป็นน้ำผักผสมผลไม้แม่
เออเนาะ
เห็นในทีวีอีกแล้วตัวนี้นะ
อ่ะ
เป็นของอย่างท็อปทิปโก้เนาะเป็นของทิปโก้ป้าตัวมีแต่แนวแบบเราบ่เคยกินอันนี้เป็นของอันทิปโก้คือกันเนาะเป็นน้ำส้มเป็นน้ำส้มแมนดารินพี่น้องนี่น้ำส้มคั้นสดแม่
อืม
สดๆเลยได้ค่ะ
อืมอืม
คั้นสดๆเลย
งามเด้
เป็นตาแซ่บเนาะแม่เนาะสิได้กินมื้อนี้แล้ว
กล้องงามแต่บ่เคยเห็นจักเทื่ออันนี้น่ะ
ต่อมาเลยต่อมาเป็นนมแม่
หึ
เป็นนมแลคตาซอยไม่หวาน
โอ
กรดอะมิ้โน9ชนิดตัวนี้เป็นนมบ่หวานแบบเป็นนมแลคตาซอยจืดตัวนี้นะแม่
อืมบ่เห็นจักเทื่อกล่องมันอยู่พี่ก็เออ
เนาะ กล่องออกใหม่ได้นี่
ออกมามาแต่บ่
เขาเคยเห็นแต่กล่องสีฟ้าเนาะ
ยันมีอยู่แต่พุ้นกล่องสีฟ้าเคยเห็นอันนี้บ่เคยเห็น
เนาะ
โอ้ย
แม่เป็นสองแพ็คเลยเนาะทุกคนนี่แลคตาซอยไม่หวานแม่กินได้เด้อนี่
โอ้ย ดีใจเด้ แม่ดีใจหลาย
สิได้กินนมแล้วเนาะแม่เนาะ
เออ ดีใจเด้
<laughs> โอ้ยยังมีอีกซองหนึ่งพี่น้องซองสุดท้ายเดี๋ยวสิเปิดเบิ่งก่อนเด้อซองเอียงเนาะมีอะไรอีกไหมเอ่ยเห็นซองนี้แล้วยิ้มเลยทุก้คน
เฮ ย ยัดซองของขวัญโตเกียวแล้ว ของขวัญปีใหม่เด้
ซองอัน จดหมายปีใหม่แม่
เออ
ตัวนี้เป็นการ์ดห่อว่าการ์ดห่อก็เป็นตะแพงตะแพงเนาะนี่สีสันงามขนาด
เออ เออโอ้
สวัสดีปีใหม่เลขอันนี้อ่านบ่แล้วเนาะสวัสดีปีใหม่แด่ครอบครัวน้องโตเกียวสาวลาวเซโน Family สาวสุขเซโนบิวตี้นี่ทุกคนเป็นตะแพงขนาดเลย <laughs> อะไรโผล่ออกมา เดี๋ยวสิเปิดดูข้างในก่อนเด้อ มีแนวโผล่ออกมาแหละ เฮ้ย ทุกคน อยู่ข้างในนี่มีเงินอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีเงินอีก
โอ้ยคือของขวัญปีใหม่โตเกียวแล้วโอ้ดีใจ
แม่ เท่าใดน้อนี่ 1,500 บาทพี่น้อง ดีใจขนาดเลยเนาะ เพิ่นนั่นฝากมาให้ค่าเครื่องขนส่งนี่แหละพี่น้อง
ก็ของขวัญได้แล้วค่ะเครื่องขนส่งก็บ่หลายปานนั้น
เนาะแม่เนาะจับแม่ เฮาสิอ่านอันนี้ก่อน
สาวลาวเชโน
ขอพระคุ้มครอง ปกป้องโพยภัย ชีวิตสดใส สุขกายสุขใจ ด้วยรักและห่วงใยจากแม่นงรัก ทุกคน
โอ้ยเพิ่นห่วงลูกสาวเพิ่น <chuckles>
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า คุณแม่นงรักเนาะ น้องโตเกียวรู้สึกแบบดีใจแฮงมื้อนี้
แม่ก็ดีใจนำเด้ดีใจนำลูกเด้
ยิ้มจนแบบแก้มปริอีกแล้วมื้อนี้เนาะดีใจแม่นงรักเพิ่นแบบฝากเครื่องมาให้ครอบครัวน้องโตเกียวเนาะ
<chuckles>
เพิ่นแบบเป็นห่วงเป็นใยครอบครัวน้องโตเกียวทุกคน สำหรับอันซองจดหมายหรือว่าสมุดที่แม่นงรักฝากมาให้เนาะพี่น้อง น้องโตเกียวก็ได้เก็บไว้เป็นอย่างดีเลยเนาะ เก็บไว้แบบโฮมไว้หั้นนะพี่น้อง แบบเอาไว้นำกัน ตัวนี้ก็น้องโตเกียวก็สิเอาไปแปะไว้ในสมุดที่เพิ่นเคยฝากมาให้หั้นแหละเนาะ กล่องนี้น้องโตเกียวก็เปิดเบิดแล้วเนาะทุกคน นี่เบิดแล้ว มันบัดนี้น้องโตเกียวก็สิเปิดกล่องต่อไปเลยเนาะบัดนี้
เอาลงนี้บ่เอาลงนี้
มาวันนี้น้องโตเกียวก็สิลงมือเปิดกล่องที่สองกันเลยเนาะทุกคน ตื่นเต้นอีกแล้ว กล่องที่สอง เพิ่นว่าเปิดทางเทิงก่อนเนาะมันจะสบาย นี่ เปิดออกมาเป็นแบบนี้ เป็นอันนี้ก่อน โอ้ เป็นถุงเครื่องเนาะทุกคน
อืม มีแต่เครื่องแล้วบัดนี้ได้เครื่อง
คือเพิ่นว่าอัน
ได้เครื่องได้เครื่องไปแจกแน่แล้วตัวใดเป็นตาไปแจกก็ไปแจกตัวใดเป็นตานุ่งก็นุ่ง
คือเพิ่นเว้าว่าเครื่อง เพิ่นบอกว่าเนาะเครื่องคันตัวใดเป็นตานุ่งก็เอาไว้นุ่งเนาะพี่น้อง ถ้าตัวใดเป็นอันเฮาบ่นุ่งเฮานุ่งบ่ได้เป็นตัวน้อยก็เอาไปแจกเนาะทุกคนนี่
อืมแม่นแหละก็ตัวน้อยก็ไปแจก
คือเพิ่นฝากมาไว้ให้ไปแจกนะพี่น้องนี่ เพิ่นฝากมาไว้ให้ไปแจกคนในหมู่บ้านหรือว่าคนแบบที่เพิ่นขาดแคลนเสื้อผ้ายามหนาวนะทุกคนนี่
อืม
หลายๆเลย
ได้ไปแจกแล้วบาดนี้
ตัวนี้นำ
อืม
หลายถุงขนาดนั้นแม่อันนี้จับ
เออตัวใดเฮานุ่งลมเฮาก็นุ่งแล้วก็ตัวใดนุ่งบ่ลมของเด็กน้อยก็เอาไปแจก
ป้าตัวนี้ถุงใหญ่ขนาดเลยแม่มึงถ้าสิจับดิแม่
อืม
อันนี้ จับตัวนี้ก่อนเจ้า
อือๆ
ป้า <laughs> ป้า ตัวนี้ยังถุงใหญ่ขนาดเลยแม่
อืม
ป้า เอาไปแจกเนาะน้องน้อยเนาะ แจกคนในหมู่บ้านเฮาที่ว่าเพิ่นบ่มีเสื้อผ้านุ่งยามหนาว ช่วงนี้ก็อากาศก็หนาวหั้นแหละพี่น้องนี่ หนาว หลายถุงขนาดเลยเนาะ เราสิได้เสื้อผ้าไปแจกแล้วบัดนี้ อึ๊บ ปาไว้ก่อนเนาะมันหนักทุกคน
ไปแจกกะแม่น้องรักกะได้ แม่โตเกียวกะได้บุญนำกันหั้นแหล้วแม่โตเกียวกะ
<chuckles>
<chuckles> แม่โตเกียวตัวน้องตัวชุกแล้ว
มาแล้วก็ยังมีส่งอยู่ได้แม่ มีส่งอีกไปแจกส่งยีนพี่น้องนี่
โอ้เออ
ตัวใหญ่
อืม
เอาไปแจกเนาะ แล้วก็อันนี้อิหยังเนาะนี่
เป็นเครื่องใช้บ่ นุ่งบ่ได้ก็ไปแจกพี่แจกน้องนี่แล้ว
โอ้ต่อมากะ เป็นอันนี้เลย หลายโกดขนาดพี่น้องนี่ เป็นหอยน้ำปลาหอยเป๋าฮื้อเนาะแม่เนาะ
อืมแบบเธอก่อนหั่นบ่
แม่น แซ่บๆเลยค่ะเนาะแม่เนาะเข้มข้นดีแล้วก็มีอันนี้เนาะทุกคนนี่
เออเออเออ อืม
มื้อนี้ก็ได้หลายอันหลายแนวเนาะพี่น้องนี่
อื
มีแต่แนวแบบเรา
มแนวบ่เคยได้ก็ได้เด้
บ่เคยเห็นเนาะ แนวบ่เคยได้ก็ได้หน่อยเนาะ
เออ เออ
เป็นตาแพงตาแพงนี่ได้ถังอันนี้
เออ
น้องโตเกียวดีใจดีใจพี่น้องมื้อนี้ดีใจแฮงเนาะ นี่ จั่งใดก็ ต้องขอขอบบุญขอบคุณแม่น้องรักเพิ่นหลายๆเด้อที่เพิ่นเมตตาครอบครัวน้องโตเกียวเนาะแถมยังฝากเสื้อผ้ามาให้ไปแจกคนในหมู่บ้านอีกเนาะทุกคน น้องโตเกียวก็ขอขอบมกขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่น้องรัก ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้ออยู่ดีมีแฮงสุขสันต์วันปีใหม่เด้อแม่นงรัก
โอ้ยโตเกียวดีใจเด้แม่เพิ่นฝากมาให้ <chuckles>
ดีใจแฮงพี่น้อง แบบ เว้าเกือบบ่ออกหั้นนะพี่น้องดีใจแฮงเนาะแม่เนาะ
อืม แม่ก็ดีใจนำแม่โตเกียวฝากมาให้โตเกียวเด้อิหยังก็ได้เบิดได้อยู่ได้กินคือ มีแม่สมบูรณ์แล้วโตเกียวนี่ได้อยู่ได้กิน
<chuckles>
ได้นุ่งได้ถือเอ
แนวบ่เคยได้ก็ได้เนาะแม่เนาะ
อ
แนวบ่เคยมีก็มีเนาะ
แม่ก็ ขอบคุณแม่น้องรักหลายๆให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อให้เงินไหลกองทองไหลโฮมเด้อให้มั่นยืนสุขกายสุขใจตลอดไปตลอดปีเด้อ ได้ละ
สำหรับคลิปนี้ก็น้องโตเกียวก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องโตเกียวแหน่เด้อ สบายด
สบายดี
บ๊ายบาย
ี